สวัสดีเพื่อนๆชาว Pond Review นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราจัดอันดับ 10 นาฬิกาในปี 2021 ไปแล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง 5 นาฬิกานะครับที่แบบเป็น wish list ของผมในปี 2022 กันบ้างนะครับ ว่าปีนี้ผมตั้งเป้าจะซื้อเรือนไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งจะมีเรือนไหนบ้างนะฮะมาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากเรือนแรกก่อนเลยนะครับที่จริงๆตั้งเป้ามาตั้งแต่ปีนี้แล้วนะฮะแต่ว่าแบบหาไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ไปลงชื่อที่ช็อปมาแล้วนะครับไป 3-4 ช็อป 4-5 ช็อปนะครับลงชื่อไว้หมดทุกที่เลยนะฮะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้นะครับนั่นก็คือ Omega Speedmaster Caliber 321 S White นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาตระกูล Speedmaster ที่แบบหายากมากๆเรือนหนึ่งนะครับซึ่งเรือนนี้ความพิเศษของมันนะฮะก็คือลักษณะของตัวเคสเนี่ยมันจะมีความเล็กกว่า Moonwatch นิดนึงนะครับคือ Moonwatch เนี่ยไซส์มันจะแบบ 42 มิลนะครับแล้วก็ตัวรับของ Moonwatch เนี่ยมันจะแบบโค้งๆนะฮะดูมีความแบบอ่อนช้อยนะครับแล้วก็สายเนี่ยสมัยใหม่แล้วก็เป็นสายซี่เล็กๆนะครับแต่ว่านาฬิกา Caliber 321 เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยคือมีการจำลองเอาเครื่อง 321 นะครับจาก Speedmaster ยุคแรกๆเลยยุคแบบบุกเบิกเลยนะฮะจำลองเอาชิ้นส่วนแบบหลายๆส่วนเนี่ยนำมาทำใหม่นะฮะให้แบบมันดูมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงความคลาสสิกคง part บางอย่างไว้นะฮะซึ่งแบบเหมือนเป็นการเกิดใหม่ของ Caliber ในตำนานเลยประมาณนั้นนะครับทำให้มันก็เป็นหนึ่งใน Speedmaster ที่แบบมีความขลังมากๆนะฮะแล้วก็ที่ผมชอบมากเลยคือ sizing ของมันเนี่ยมันจะ 39.7 มิลเท่านั้นนะครับซึ่งไซส์เนี่ยผมจะใส่ได้นะเพราะว่า Speedmaster Moonwatch เนี่ยมันจะใหญ่ไปนิดนึงอะสำหรับผมนะครับก็เลยแบบลังเลลังเลไม่ได้ซื้อสักทีนะครับแต่ตัวนี้อยากได้มากนะฮะจริงๆมันจะแบบคล้ายๆกับตัว First Omega in Space นะครับที่ผมเคยซื้อนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าตัว First Omega in Space มันก็แบบมันยังไม่สุดเท่าไหร่อะนะครับถ้าเกิดจะเอาให้แบบมันดั้งเดิมนะฮะจะเอาแบบหน้าตาแบบนี้นะมาทางวินเทจนะครับก็ต้องตัว S ไว้เนี่ยแหละนะครับสายก็เป็น flat bracelet ด้วยนะฮะออกมาดูดีแบบดูสวยงามมากๆเลยนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวที่แบบผมรออยู่นะฮะว่าเมื่อไหร่ทางช็อป Omega เนี่ยจะติดต่อผมมาสักทีนะครับลงชื่อไว้นานมากแล้วนะฮะก็รอดูกันนะครับว่าปีนี้จะมีโอกาสได้ครอบครองเรือนนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คืออันดับที่ 5 นะครับต่อไปอันดับที่ 4 นะครับก็เป็นเรือนที่แบบหลายๆคนเนี่ยเชียร์กันมานานมากนะครับว่าอยากให้ผมรีวิวยี่ห้อนี้นะครับนั่นก็คือ Vacheron Constantin นั่นเองนะครับแน่นอนนะฮะว่ารุ่นที่เล็งเนี่ยก็เป็นรุ่น Overseas นะครับเป็นรุ่นยอดฮิตของเขานะฮะโดยที่โมเดลที่ผมเล็งเนี่ยจริงๆจะมีอยู่ 2 เรือนนะครับก็คือตัว automatic ธรรมดานี่แหละนะครับแล้วก็ตัว Dual Time นะฮะเพราะว่า 2 เรือนเนี่ยไซส์มัน 41 มิลนะครับส่วนตัว chronograph เนี่ยไซส์มันจะเริ่มแบบ 43 มิลแล้วนะฮะมันจะใหญ่เกินไปละดังนั้นเนี่ยผมก็น่าจะใส่ไม่ได้นะครับก็เลยเล็งตัวแบบ 41 มิลนี่แหละนะฮะซึ่งสีเนี่ยตอนแรกเล็งไว้นะเป็นสีน้ำเงินนะครับสีแบบพิมพ์นิยมแหละแต่ว่าในตอนที่อัดคลิปนี้นะครับโอ้โหราคาขึ้นมาแบบโอ้โหปัดเหงื่อนะฮะปัดเหงื่อตอนที่แบบเคยเห็นครั้งแรกอะราคามันยัง 7-8 แสนอยู่เลยนะครับตอนที่อยากได้จริงๆจังๆเนี่ยไปล้าน2ล้าน4แล้วนะฮะก็เลยแบบลังเลลังเลอยู่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แบบเล็งๆอยู่ก็เป็น ตัว Rose Gold นะฮะทั้งตัวหน้าน้ำเงินทั้งตัวหน้าขาวเลยก็ดูสวยงามมากนะครับจริงๆไม่เคยมีนาฬิกาเรือนทองมาก่อนเลยนะแต่ว่าตัว VC เนี่ยแบบเป็นอะไรที่รู้สึกถูกชะตากับเรือนทองอย่างบอกไม่ถูกนะครับเราอาจจะได้เห็นนาฬิกาเรือนทองเรือนแรกในช่องของ Pond Review เนี่ยก็คือเรือนนี้เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะฮะว่าปีนี้เนี่ยผมจะได้ VC Oversea เนี่ยสมใจหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คืออันดับที่ 4 นั่นเองนะฮะส่วนอันดับที่3นะครับก็เป็นเรือนที่ตามหามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วก็เจอเรือนนึงนะครับแต่ก็ไม่ตัดสินใจซื้อนะฮะสุดท้ายก็ขายไปแล้วนะครับนั่นก็คือ Grand Seiko Red Snowflake นั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นรุ่นนี้นะฮะเพราะว่าเป็นรุ่นที่แบบมีขายน้อยมากๆนะครับผลิตมาหลักร้อยเรือนนะฮะก็คือมันเป็นตัว Snowflake นี่แหละนะครับแต่ว่ามันจะมีขอบสีแดงวงกลมด้านนอกอะแล้วก็เข็มเนี่ยมันจะมีเข็มที่เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยนะครับทำให้ feeling มันรู้สึกแบบเหมือนเป็นหิมะอะแล้วก็แบบถ้าเกิดฟังดูโหดๆหน่อยก็คือเหมือนแบบมีเลือดอะนะครับเลือดอาบอยู่บนหิมะอะไรแบบนั้นนะฮะแต่จริงๆมันคงไม่ขนาดนั้นนะมองเป็นอย่างอื่นดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเวลาผมมองผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น Snowflake ที่มีความดุดันอะคือ Snowflake เดิมอะมันดูอ่อนช้อยนะฮะเป็นสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับดูเย็นๆใช่ไหมฮะแต่อันนี้แบบมันดูแบบ contrast ดีอะระหว่างสีขาวกับสีแดงนะครับซึ่งเป็นเรือนที่แบบโหอยากได้มากนะฮะอยากได้แบบสุดๆนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังตามหาอยู่เลยนะครับหามา2ปีแล้วยังไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดใครไปเจอที่ไหนเนี่ยแอบ inbox มาบอกผมหน่อยก็ได้นะครับยังไงก็จะเป็นพระคุณมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอันดับที่3นะครับที่ตั้งเป้าเนี่ยจะหาให้ได้ในปีนี้นั่นเองนะครับส่วนอันดับที่2นะครับก็คือ Maurice Lacroix Icon Master Grand Date นั่นเองนะฮะก็ถ้าเกิดใครที่ตาม IG ผมเนี่ยจะรู้นะว่าผมนี่เห่อนาฬิกาเรือนนี้มากนะครับซึ่งยังไม่ได้ซื้อนะครับยังเห่อเลยนะฮะเพราะว่าไปลองที่ช็อปนาเนี่ยผมแบบน่าจะ ไม่ต่ำกว่า 5 รอบละนะครับที่แบบไปขอเขาออกมาจากตู้นะฮะแล้วก็ทาบข้อมือดูนะครับโอ้โหถ่ายรูปนะครับถ่าย reel ถ่ายวิดีโอโพสต์ลง IG นะฮะราวกับว่าเป็นของตัวเองแล้วนะครับจินตนาการไว้ก่อนนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าปี 2022 เนี่ยก็อาจจะได้ซื้อนะครับเรือนนี้สักทีนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการเอา Maurice Lacroix บางเรือนที่แบบเคยมีเนี่ยไป turn บ้างนะฮะก็คือแบบก็ต้องระบายของเก่าออกบ้างแหละนะครับแล้วก็เล็งๆว่าจะเป็นเรือนนี้นี่แหละที่แบบจะเอาเข้ามานะฮะคือจริงๆแบบมันเพิ่งโดน Maurice Lacroix Icon Mercury ไปไงนะครับจะเอา Master Grand Date มาแบบต่อเนื่องกันเลยอ่ะมันก็แบบโอ้โหเจ็บหนักหน่อยนะฮะดังนั้นเนี่ยยังไงก็เป็นเป้าหมายปีนี้ละกันนะครับว่ายังไงน่าจะต้องได้แหละ Master Grand Date ในปีนี้นะครับแต่จะช่วงไหนอะไรยังไงเนี่ยมารอติดตามกันนะฮะส่วนใครที่อยากจะเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ feeling ขึ้นข้อเป็นไงเนี่ยจริงๆตามไปดูใน IG ผมได้นะเพราะว่าผมเนียนเหมือนแบบซื้อแล้วเนี่ยโพสต์ลงไปหลายรูปหลายคลิปมากเลยนะฮะก็ลองตามไปดูกันได้นะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับอันดับ1เลยนะฮะที่จริงๆเนี่ยเล็งมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้อยากได้จริงจังสักทีจนตอนนี้ราคามันทะลุไปดวงจันทร์เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือ Rolex Daytona Chocolate Oyster Flex นั่นเองนะฮะ Rolex Daytona เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรือนที่ผมเนี่ยไปเตะตาครั้งหนึ่งนะครับที่แบบผมไปประชุมคุยงานกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะฮะเรียกว่าเป็นนักกีฬาคนไทยระดับโลกเลยแล้วกันนะครับที่เขาใส่เรือนนั้นอยู่นะฮะแล้วก็วันนั้นเนี่ยมาคุยงานกันในห้องประชุมนะครับเขาก็แบบทักทายนะฮะวินาทีที่ข้อมือขึ้นมานะฮะโอ้โห Rolex Daytona Chocolate นี่กระแทกตาผมแบบผมนี่แทบไม่ได้คุยงานเลยนะฮะนั่งมองนาฬิกาอย่างเดียวเลยนะครับนิสัยไม่ดีเลยนะฮะแต่ว่าแบบนาฬิกามันสวยมากจริงๆเลยทำให้แบบรู้สึกว่าวันนั้นเนี่ยมันต้องตาต้องใจมากๆนะครับก็เลยมาค้นหาข้อมูลนะครับกลับมา search รุ่น search แบบว่ามันมีสีอะไรยังไงบ้างนะครับสุดท้ายก็เลยตั้งเป้าหมายไว้นะว่ายังไงก็น่าจะซื้อ Rolex Daytona เนี่ยหน้าช็อกโกแลตหรือว่าหน้าดำก็ได้นะจริงๆชอบทั้ง2สีเลยเนี่ยสักเรือนหนึ่งนะครับซึ่งในตอนที่แบบตั้งเป้าหมายนะราคา resale อ่ะมันประมาณล้าน1ล้าน2นะฮะแต่ตอนที่อ่านคลิปนี้นะครับไปล้าน8ล้าน9แล้วเรียบร้อยนะครับคือแบบราคาแบบไม่ปานีกันเลยนะฮะคนอยากได้ก็ซื้อไม่ลงนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูกันนะว่าปีนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสได้ซื้อจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าราคามันจะแบบไปไกลกว่านี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคือถ้าเกิดราคามันขึ้นไปสูงเกินไปมากกว่านี้นี่ผมก็คงแบบไม่ไหวอ่ะก็คงต้องปล่อยเธอไปแล้วก็หาเป้าหมายใหม่มาแทนที่อะไรแบบนี้มากกว่านะครับก็ต้องมารอติดตามนะครับว่า Rolex Daytona จะเข้ามาในช่องนี้ไหมนะฮะจะได้รีวิวหรือเปล่านะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็น 5 เรือนนะครับที่แบบเป็น wish list ละกันในปี 2022 นี้นะครับก็ตั้งเป้าไว้นะว่าจะตามเก็บให้ได้นะครับถ้าเกิดได้ครบนี่ก็คือแบบโอ้โหสุดยอดมากนะฮะฟินเลยนะครับแต่ว่าถ้าได้ไม่ครบนะครับได้สัก 3 เรือนก็ยังดีนะครับ3เรือนไม่ได้เอาเรือนเดียวก็ยังดีนะครับก็รอดูกันได้นะครับส่วนใครที่อยากจะเห็นรีวิวเรือนไหนก่อนนะฮะจาก 5 เรือนนี้เนี่ยมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับซึ่งถ้าเกิดเรือนไหนเนี่ยคอมเมนต์เยอะๆกระแสเยอะๆเนี่ยอาจจะตัดสินใจเนี่ยเอามาก่อนชาวบ้านเลยก็ว่าได้นะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ